ย่านถนนพระราม2มีเหตุการณ์นาทีชีวิตเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับวินาทีที่รถแท็กซี่คันหนึ่งพาผู้โดยสารกำลังจะไปส่งที่จุดหมายปลายทางจู่ๆไฟครับมันลุกไหม้ที่ห้องเครื่องทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารต้องวิ่งหนีตายกันแบบนี้ครับ
ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
อื้อฮือ
ไหม้เกือบทั้งคันเลยนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าคนขับเนี่ยวิ่งออกมาจากตัวรถ
ค่ะ อ้อๆๆ
หลบอยู่ข้างทางก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
รุนแรงมากเลยนะครับ
กลัวจะระเบิดไม่ใช่อะไรนะ
ถูกต้องแล้วตอนที่ขับมามีผู้โดยสารด้วยพี่แจ๊ค
เออ ค่ะ
จุดนี้คือถนนพระราม2แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครนะครับ ควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากตัวของห้องเครื่องแล้วก็ลุกลามมาทางห้องโดยสารอย่างรวดเร็วนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยช่วยกันระงับเหตุใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสอบถามไปที่คนขับชื่อว่าคุณชาญวิทย์เขาบอกว่าเช้าที่ผ่านมาเพิ่งจะเอาแท็กซี่ออกมาจากอู่
อืม
แล้วสังเกตแล้วเห็นว่ารถมันมีปัญหา
ค่ะ
บอกไปทางอู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าอู่เขาเฉย
ค่ะ
ก็เลยเอารถออกมาขับ
เออๆ
ทีนี้พอไปรับผู้โดยสารกำลังจะไปส่งที่หมายระหว่างทางครับขับมาตามเส้นพระราม2ใกล้ถึงปากซอย28ได้ยินเสียงดังตู้ม จากห้องเครื่อง
ค่ะ
เท่านั้นแหละครับกลุ่มควันมันพวยพุ่งขึ้นมาตัดสินใจจอดชิดซ้ายพาผู้โดยสารวิ่งหนีตายออกมาก่อนแล้วไฟก็ลุกไหม้อย่างที่เห็น คำถามสำคัญก็คือเกิดจากอะไรกันแน่
อืม
เขาบอกยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยใช้ระบบแก๊ส NGV แล้วก็น้ำมัน
ค่ะ
คือใช้2ระบบ
ค่ะ
แต่ไอ้ที่บอกว่าก่อนที่เอาออกมาจากอู่แล้วพบว่ามันผิดสังเกตแล้วเนี่ย ทำไมทางอู่ถึงปล่อยให้เอาออกมาขับ
อืม
ถูกไหมฮะ
แล้วมันเสี่ยงกับชีวิตคนนะทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารเลยเอายังดีที่ว่าปลอดภัยนะคะ
ครับ
ยังไงตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็ระมัดระวังกันด้วย
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้